ครับ สวัสดีครับ สตูดิโอบ้านนา ครับ สวัสดีครับ วันนี้ออกมาดู ข้าว เห็นไหม ว่าย้อนแสง ออกมาดูข้าว ออกเดินดูข้าวหลังจากพายุถล่ม ไป มันต้นมันจะมีเมล็ดไหม เพราะมันมีลูกเห็บด้วย ไปครับ เดี๋ยว เดินออกไปดู ว่าข้าวมันจะ ลมเยอะไหม ไปเลยครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วใกล้จะได้ดูดละ มีมันก็มีพายุถล่ม มันก็มีลมมั่ง ลมมั่งตั้งมั่ง ตรงไหนมีน้ำ แช่ก็ อาการหนักหน่อย ตรง แปลงไหนที่ไม่มีน้ำก็ หายห่วงข้าวก็ตั้ง นี่มันเป็นข้าวก็ ตองแปดมั้งเนี่ย มันข้าวเหนียว น่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวตองแปด มันก็มีลมมั่งนะ เริ่มปนละข้าว เป็นข้าวนี่แล้วนะ เม็ดลายๆสั้นๆในข้าวอะไรก็ไม่รู้นะ ดูความแปลงร่าง เดี๋ยวไปดูตอนไปดูข้าวล้ม ข้าวปูอะ ตรงนี้เสียศูนย์มากเลยอะ มีอยู่แปลงนึงปูพื้นเลยล่ะ เห็นอาการแล้วโอ้โห ไปเดี๋ยวไป เดินไปดูข้าวข้างล่างดีกว่า มีอะไรน่าสนใจมั่ง ทางก็ ฝนตกดิน ลมตะลมมาตัวโต น่าดู ดีนะข้าวเอาน้ำออกก่อน ถ้าไม่ได้ออกก่อนแล้วโอ้ย เรียบร้อย ลิเกก็เยอะ เดี๋ยวจะข้ามไปดูอยู่ฝั่งนู้นก่อน ฝั่งหน้าโน่นข้าวมันตรงนั้นมันเป็นข้าวกขสิบ ลงไหมข้าวกขสิบไม่ค่อยลงข้าม น้ำไม่แช่นะ ถ้ามีน้ำแช่ก็ เดี๋ยวจะหาไปดูตรงที่มีน้ำแช่ ลงลึกเลยล่ะ ตรงนี้ก็ลงมันแต่มัน ไม่ค่อย ติดดิน ตรงนี้ก็ เสียศูนย์ไปนิดนึงก่อข้าว อาการมีอาการนะ ข้าวข้าวนี่เริ่มปนแล้วนะ ติดข้าวปนนิดแล้วนะ แต่เรียกพันไว้ก็ดีนะข้าว รวงใหญ่ดี นี่ตรงนี้ เสียศูนย์นะตรงนี้ มีอาการนะข้าว ดูข้าวก็ข้าวตองแปดแล้วก็มาดูข้าวกขสิบตรงนี้ข้าวกขสิบ ข้าวกขสิบนี่น้ำแช่ตรงนี้ ไปหมดเลยล่ะ เสียอาการข้าว ใครตัดไม้วะ มีเสียงเครื่องตัดไม้ ก็ตัดอะไรก็ไม่รู้ ตรงนั้นนะปูหมดแล้ว เดี๋ยวเดิน ตรงนี้เต็มที่เลย แต่มีอีกเจ้านึง หนักกว่านี้ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ นี่ เป็นผลของพายุเข้านะเนี่ย เป็นอาการของพายุเข้า ข้าวปูหมดแล้ว ตั้งนิดเดียวเลย ก็เป็นธรรมเป็นธรรมชาติของ หน้า หน้าร้อนก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็อยู่ข้าวมั่งอะไรมั่ง ไปเดี๋ยวค่อยเดินไปดู ข้างใน ว่ามันเป็นแบบไหน มีอาการอะไรมั่ง ข้าว ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าไป ไปดูดูข้าว เอาดอกดูข้าวขนุนแล้วก็ดูข้าว สงสัยเปิดน้ำทิ้งแล้วมั้ง น้ำข้าวแล้วมั้ง ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วใกล้จะได้ดูดแล้ว แต่รวงไม่ค่อยสวยมันถี่จัดนะ ถี่เยอะ มันก็มีอาการเสียศูนย์มั่งล้มมั่ง ก็ เป็นธรรมดาของเขาอะ เสียงน้ำตูนน้ำท่อ ข้ามร้องไป อืมมะม่วง มะม่วงแรด มะม่วงแรด ปีนี้ดกดก ปีกายนี่ไม่ติดนะเนี่ยมะม่วงนะ ปีนี้ติด แล้วก็ร่วงเยอะด้วย มะม่วงแรด ดกด้วย ไป เดี๋ยว เดินกลับเถียงดีกว่า จะเดินไปสำรวจ นี่อะไรนางหวาน มีมีมีใครตัดไปกินบ้างไงนางหวาน นางหวานหรือนางคันวะเนี่ย ป่ะ เดี๋ยวเข้าเถียงดีกว่า ดูข้าวดูข้าวความเสียหายของข้าวเรา เดินเข้าเถียงดีกว่า ไปพักผ่อนดีกว่า ขนุน น่ากินน่ากินอย่างเงี้ยขนุน ขนุนอ่อนๆ แค่คุยหมู มะพร้าว มะพร้าวร่วง โอ้สงสัยมาตัดต้นสักต้นนั้นนะมั้งที่ ล้มอยู่ข้างเถียงนะ ได้ยินเสียง เขาตัดไม้อยู่ สงสัยจะ เป็นนั่นแหละต้นนั่นแหละ นี่ยังไม่ออกเลยข้าว ออก ไม่ค่อยออก มันยังไม่ค่อยออกเลยข้าว นี่ที่ เสียหมดเลยอะ ปูหมดเลยข้าว ความเสียหายมันเยอะ แล้วข้าวก็ไม่ค่อยออกด้วยนะ มันทำไมไม่ออกค่อยออกว่าน้ำดีจะตาย แปลงเงี้ย ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ